จริงแล้วสมุดมันเป็นกึ่ง science and art อะค่ะ คือเป็นวิทยาศาสตร์ตรงที่ว่าต้องวัดให้เป๊ะอะวัดไม่เป๊ะสมุดมันก็ไม่อยู่เป็นเล่มอะค่ะ เบี้ยวๆมันบางทีมันเข้าเป็นเล่มไม่ได้นะ มันจะอุบาทมากทีเดียว มันเป็น art ด้วยเพราะว่ามันมันจะสวยงามหรือเปล่า มันจะเล่าเรื่องความเป็นตัวเราหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกสีอะไร เราพับข้างไหน ใช่ปะคะฉะนั้น มันเป็นความกลมกลืนระหว่างสองอย่างเนี้ย ตอนตอนสอนแรกๆนี่จะไป over basic เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์ กระดาษทำงานกระดาษมันทำยังไง จะทำหนังสือเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างต้องใช้ ใช้ด้ายแบบไหน ใช้กาวแบบไหน ใช้เข็มแบบไหน แล้วค่อยแบบ สอนวิธีตั้งแต่ถ้าเราจะทำหนังสือเองเล่มหนึ่งอะค่ะจนไปถึงดีไซน์เองได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากแบบเฮ้ยเริ่มจากกระดาษข้างในก่อนนะ แล้วค่อยมาสร้างปกนะ แล้วค่อยเย็บเป็นเล่ม แรกๆเนี่ยจะสอนปึกมาก หลังๆเริ่มเรียนรู้ว่าคนที่มาเรียนนะคะเขาอยากทำเล่มเนี้ยเล่มเดียว แล้วเขาอยากใช้วันอาทิตย์ที่มีความสุขอะหลังๆก็เลยขำฮานั่งคุยกันแล้วก็ entertain คนเรียน ตอนนี้เราเล่นตัวมากค่ะ เราไม่ได้สอนทำมาหากิน เราสอนเพื่อเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปสนับสนุนให้เยาวชนเริ่มทำโปรเจกต์เพื่อสังคมกับกับ U-Venture ฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเรียนก็คือเข้าเว็บของ U-Venture ค่ะ ยูเวนเจอร์ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี หรือเข้าไปใน Facebook ของ U-Venture ก็ได้ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดเราสอนเดือนละหน
ก็คือจะแจ้งไว้ในนั้นว่าจะมีคอร์สนี้เกิดขึ้นตอนนี้
ใช่จะเห็นได้เลยว่าอาทิตย์เดือนนี้จะเรียนอะไร ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็มาเรียนได้ ค่ะ ก็ถ้าอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำทุกคนที่มาเรียนกลับมาเรียนกลับมาเรียนอีกอะค่ะ เพราะว่ามันสนุกสนานแล้วก็ มันเป็นอาร์ตที่ได้ชิ้นงานกลับบ้านอะ แล้วทำเป็นของขวัญให้คนอื่นอย่างมีความสุข ก็ก็ลองมาเรียนดูค่ะ สมัยนี้คือทุกคนใช้สมุดถูกปะคะทุกคนใช้สมุดทุกคนอ่านหนังสือ ถ้าสนใจทำสมุดหรือหนังสือด้วยตัวเองก็เชิญค่ะ สนุกสนานแน่นอน มีขนมกินด้วย
มีขนมกินด้วย